สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกห้า วันจันทร์เนาะจ้ากับแนวทางแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้ากดสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะจ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าวันที่ สิบแปด วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สิบแปด วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะจ้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ ห้าเก้าหนึ่ง ลูด ผลจากหกตัวออก ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ด ล่างชุดหกตัว ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แอดจอยก็จับคู่รุดไปเนาะจ้ามี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดเนาะจ้าหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับบริจับเอาเนาะจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งเข่าเนาะจ้าซ้ายรูดฐานน้ำหนึ่งไปรูดกันสิได้ล่างชุดหกตัวเนาะจ้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จ้า สำหรับ ล่างชุดสี่ตัวสามเก้าสามเก้าเอจอยก็จับคู่เฉียดไปเนาะจ้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าสองเก้าสี่กะรูดไปเนาะจ้าโอ้โหนี่สามกะ มาโพดมาโพดเนาะจ้าสามขักสามแน่เนาะจ้าสามแบบ มากันแบบติดติดกันเลยทีเดียวเนาะจ้ากะเด่นเก้าลูดเก้าเด้งเนาะจ้าซ้ายลูดฐานน้ำเก้าไปลูดกะเด้งเนาะจ้าล่างชุด สี่ตัวสามเก้าเก้าสามเนาะจ้าสำหรับบนจ้า เก้าสามเจ็ดสามเจ็ดนี่ก็ออกตัวเก่าตัวเดิมเนาะกะลูดไปเนาะจ้ากะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบแปดเนาะจ้าตัวจอกอาจสิลุดไปเนาะจ้าแต่ว่าเขาเด่นลูดเนาะจ้าหนึ่งกับเก้าเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวลูดเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้า คลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทางสถิติมีข่าวมีรุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใด เข้ามาแล้วก็แอดจอยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปแบบยาวๆเนาะจ้าเพื่อสิได้อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดนๆเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์ เด่นรูดอยู่ที่แปดเก้าศูนย์อ่าถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็สามารถนำไปรูดได้เนาะจ้า เด่นแปดรูดแปดมี แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง อ่ามือนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าว่าแอดจอยสิ แก้มือให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้หรือบ่เนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ต้องเข้าแล้วเนาะจ้า ผิดพลาดหมดเลยแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับเด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่งวันก่อนนี่ออกล่างชุดหกตัวเนาะจ้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดจ้า สำหรับสูตรโจโจเอจกะโจบหลายเนาะจ้าเพราะว่าได้ เอจโจเด่นละสี่คู่เนาะจ้าสี่สี่แปดแปดบวกอีกสี่ก็เป็นสิบสองเนาะจ้า สำหรับสูตรสามตัวจ้าสามตัวมีแปดเก้าสอง เก้าศูนย์สาม ศูนย์แปดห้า ชุดเด่นจ้าแปดเก้าศูนย์สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ชุดสามตัวจ้า เก้าศูนย์สาม แปดเก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสี่ เก้าสอง แปดเก้า แปดสามจ้า นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวัน ที่ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดมาได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า